ครับ ผมเสน่ห์ตะลาใสครับ วันนี้ผมมาติดตามสวนมะขามสวนมะขามของพี่สาวผมครับ สวนนี้ฉีดโสมแดงฟิกไปสี่เที่ยวแล้วครับ แล้วก็ฉีดโมติตรงนี้นะครับสองสองเที่ยวครับ เนี่ยครับ ผลผลิตครับ โอ้โห จากกิ่งมะขามสูงสูงตอนนี้ดูสิครับ มันโน้มลงมาตั้งเยอะแล้วครับ โอ้โห แล้วแบบดกมากครับ โอ้ นะเนี่ยแหละครับ
โสมแดงแรง
ผลผลิตของโสมแดงฟิกครับ
ฤทธิ์ช่วยพิชิตความยากจน
บวกอะมิโน แล้วบวกโมติด้วย
คนหลายคนให้หลุดพ้นการเป็นหนี้
นี่แหละครับ ถ้า ท่านสนใจ
ทางให้รวยเป็นตัวช่วยให้ชีว
เดี๋ยวเดี๋ยิวติดต่อได้นะครับ
ต ดีกินดีเป็นเศรษฐีมีสตางค์
อ่าศูนย์เก้าเก้า
ก่อนเคยยากจนหนี้สินล้นจนท่วมหัวจิตใจมองมัวเลี้ยงครอบครัวอย่างสิ้นหวัง
สามเก้าหนึ่งเจ็ดแปดสองห้านะครับ เดี๋ยวตามผมมานะครับ ผมจะพาดูต้นอื่นนะครับ นี่ครับ
เหมือนมีเทวดาทรงผ่อนหลีกหน้ามาชี้ทาง
ตอนนี้ใบ ตอนนี้ใหม่ๆใบบังฝักครับ
จุดไฟ
อย่างนี้ฝักจะบังใบนะครับ
สว่างส่อง หนทางให้
เยอะดกจริงครับดกจริง
ทำนาทำไรกำลีกำไรไม่เคยมี
ไม่ลองไม่รู้นะครับมะขามนี่
ยิ่งทำยิ่งเป็นหนี้เคยคิดตายมีหนี้สิน
สุดยอดจริงๆครับ
ขาดทุนทุกปีจนแทบไม่มีจะกินนอนน้ำตารินเหมือนคนสิ้นแล้วปัญญาคุณเก่านำพาได้พบพันลีนาเดช
ดกจริงๆ ตั้งครับเดี๋ยวนี้โอ้โห
มันประเสริฐจึงเกิดขึ้นในชีวา
มัน อ่อนลงมาเลยครับพี่ครับ ดูได้นะครับนี่
ส่งโสมแดงให้ไปใส่ข้าวในนา
นี่ครับต้นนี้ครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ
ผลผลิตออกมาเพิ่มคุณค่ามหาศาล
มะขามก็ ก็เป็นที่มะขามที่เหนียวนะครับ
ทั้งขายทั้งใช้เลยแนะนำให้เพื่อนชาวนา
ตอนนี้ ตั้งสูงครับอย่างนี้ โน้มลงมาแล้วครับ
ลดปุ๋ยลดยาหันมาใช้โสมแดงกันเพราะที่มีเงินเหลือชีวิตลูกเมียจึงสำราญมีรถมีบ้านโสมแดงให้ฉันได้จริงๆ
โอ้โห สุดยอดมากครับเอ่อโสมแดงพริกนะครับ สุดยอดจริงๆ